สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็นะครับในวันนี้ได้พาทุกคนมาอยู่ที่ ผักบุ้งที่ผมปลูกไว้นะครับรอบต้นกล้วยในพื้นที่ของคณะเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับเนาะก็นะครับเป็นเกษตรผสมผสานแบบง่ายๆนะครับใช้พื้นที่เล็กน้อยแต่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายระหว่างพืชกับพืชนะครับก็ได้ปลูกผักบุ้งเอาไว้รอบต้นกล้วยเนาะนี่ตอนนี้ผักบุ้งผมมันได้ที่ที่จะนำไปรับประทานได้แล้วทุกคน ผมก็จะถอนนะครับถอนนำไปรับประทานเลย ถ้าไม่ถอนก็ตัดก็ได้นะแต่ว่าผมจะถอนเลยเนาะแล้วแต่คนสะดวกนะครับนี่ ไว้นานกว่านี้โดนตั๊กแตนกินแน่นี่ตั๊กแตนไหนไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็จะถอนนำไปผัดเลยเนี่ยผัดผักบุ้งไฟแดงโอ้แซ่บอีหลายแซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ย นะครับภาษาอีสานเขาบอกว่าแซ่บอีหลีเนาะใช่ไหม นะครับแต่ถ้าภาษาเขมรพวกผมเขาเรียกจะไงจะนับนะครับจะไงจะนับเลยเนาะ ผักบุ้งนะครับเป็นผักที่ถือว่านะครับระยะการเก็บเกี่ยวมันเร็วนะครับประมาณ20วัน นะครับประมาณ1เดือนอะไรเงี้ยก็ได้กินแล้วนะครับเนาะปลูกง่ายด้วย นะครับนี่สวยงามเข้าฤดูหนาวแล้วปลูกผักอะไรก็เริ่มได้นะครับแต่อย่างว่าแหละมันต้องมีนะครับแหล่งน้ำเราต้องมีน้ำนะครับไม่ใช่ว่า ได้ยินเขามาว่าปลูกผักฤดูหนาวมันสวยปลูกผักฤดูหนาวมันดีนะครับแต่ถ้าปลูกแล้วไม่ได้ดูแลปลูกแล้วไม่มีน้ำรดนะครับมันก็จะงามได้เช่นไรเนาะนะครับอย่างว่าแหละฤดูหนาวมันเป็นฤดูแล้งนะครับเราก็ต้องมีน้ำแหละมีน้ำเอาไว้ใช้มีน้ำเอาไว้รดนี่ตอนนี้ก็งามแล้วนะครับเป็นเกษตรผสมผสานที่ถือว่าทำง่ายแล้วก็ทำ work ใช้พื้นที่น้อยๆได้คุ้มด้วยรดน้ำทีเดียวก็ได้ทั้งผักบุ้งได้ทั้งกล้วยใส่ปุ๋ยทีเดียวก็ได้ทั้งผักบุ้งได้ทั้งกล้วยนี่ดีงามมากทุกคนแล้วถ้าผมปลูก แบบไอชุดนี้เนาะได้นำไปกินแล้วถอนไปเสร็จแล้วผมก็จะพักดินทิ้งไว้แล้วก็จะปลูกค่อยปลูกใหม่ก็ได้เนาะอย่างว่าแหละอะไม่รีรอนะครับเดี๋ยวเรามาถอนกันเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็เก็บแล้วก็ล้างดินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นไหม ได้เยอะมากเลยนะทุกคนก็ถือว่าดีนะครับคุ้มถุงหนึ่ง10 บาทนะครับก็ปลูกได้กินเองส่วนไอใบที่ไม่สวยไม่งามนี้เวลาเราจะไปคัดแบบตอนผัดผมก็ค่อยนำออกทิ้งก็ได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเราปลูกเองกินเอง มันก็ดีนะครับไม่ได้ฉีดสาร ฆ่าแมลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับดีงามมาก ก็ถือว่าต้นอวบ สวย <laughs> น่ากินอยู่เนาะเป็นที่พึงพอใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำใส่ถุงนั้นนะครับเนาะทุกคนนี่ก็ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมเนาะทุกวันนี้ก็ นะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าหากสุขภาพเราดีเราก็สามารถดำเนินกิจกรรมใช้ชีวิตได้ตามปกติถ้าสุขภาพเราไม่ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกิจกรรมในกิจวัตรประจำวันมันก็จะนะครับถูกส่งผลกระทบไปเนาะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีโอกาสก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ